มันกำลังออกยะกำลังแตกขึ้นมานะส่งจีหอยห่มไปก่อนหอยห่มไปหอยเบาแฮะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเด้อจ้า น้องเก๊กบ้านฉันสวรรค์บนดินหามาแต่เช้าอีกแล้ว มาหาเห็ดถั่งพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าอีได้บ่เบิ่งบรรยากาศแต่เช้าเด้อเห็ดถั่งหรือว่าเห็ดจาวมะพร้าวเนาะพี่น้องมันออกอีกแล้วตี้ฝนตกลองมาเบิ่งเนาะไปก่อนเขาได้มาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเก๊กได้เด้อนะแซ่กามน้องเน่งมาเลยมื้อนะห้าตื่นไปฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กนำเด้อจ้าเดินฮะเบิ่งไงนี่บ่เฮ้ยน้องเห็นแล้ว นี่มันโอเคเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่โอ้ยดอกกำลังงามพี่น้อง ดอกกำลังงามเลย นี่เน่นี่เน่ดอกกำลังงามมากหนึ่งดอก เจอแล้วจ้า นี่เห็ดถั่งเฮาหยังหนึ่งดอกสองดอก นี่โอ้เนี่ยบ่ได้ นี่สามดอกเห็ดถั่งพี่น้องแน่แน่นะกำลังออกน้อยๆนี่นี่โอ้ยนี่แน่สองดอกจ้าได้สองดอกแล้วเด้อเอ้ยอะอืมดอกกำลังงามพี่น้องโอ้ยอะเห็ดถั่งเห็ดถั่งเฮาอะนี่อีกหนึ่งดอกนี่อีกหนึ่งดอกกำลังออกกำลังออกงามอุ้ยแน่จุกุกน้อยๆเลยน้องนี่งาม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 เจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยดอกน้อยๆเนี่ยกำลังออกแมงก็กินนะน้อยๆ
ได้ละสี่
โอ้ยสองดอกจ้า สองดอกสองดอก ดอกที่หนึ่ง นี่ ดอกที่สองนี่แน่ กำลังงามอ่ะนะ แมลงมาเจออีกแล้วพี่น้องมันแอบอยู่ เบิ่งดูมันมีมูลบ่ มันแอบอยู่มันแอบอยู่ นี่ดอกงามๆเลย แอบอยู่มันแอบอยู่ เห็ดถั่งเห็ดถั่งอีกดอกหนึ่งพี่น้องมันแอบอยู่แฮะ มันแอบอยู่เนี่ย นี่แน่น้องมันแอบแฮะเอาต้องเคลียร์ใบใหม่ขึ้น เคลียร์ใบซักขึ้นสังอีเห็น เดี๋ยวต้องได้ดอกแล้วนะบุ้งนะ นี่แน่ ตั้งจกปก อยู่คือเก่า จกปกจกปกคือเก่า เลย ดอกหนึ่ง
นี่แน่ผลงานมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่ เห็ดจาวมะพร้าวพี่น้องผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก๊กได้เด้อจ้าไว้สมีลาบ๊ายบาย อ่าอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กนำเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้า